วันที่เท่าไหร่คะ
วัน วันที่สิบเจ็ดใช่ไหม
สิบเจ็ดที่ผ่านมา
ครับผม
คือจริงๆภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนคะ
ดูสีเกตเขตสองครับผม
ศรีสะเกษเขตสองนำมาใช้ที่สุพรรณ
ครับผม
ค่ะการใช้สิทธิ์เป็นไงบ้างคะพี่เห็น อะไรยังไงบ้าง
มันก็ธรรมดานะครับผมผมไปมันประมาณบ่าย บ่ายสองกว่าๆแล้วเนาะ
ค่ะอืม
คนมันก็จางแล้วตอนเช้าๆก็คนเยอะแล้ว
ค่ะ
ดีนะครับผมดี
มีผลไหมหลังเลือกตั้งคิดว่า อะไรอะไรจะดีขึ้นไหมคะ
ผมไม่ไม่รู้นะครับผมผม ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอย่างนี้ผม
ขายบะหมี่ขายก๋วยเตี๋ยวของเราไปนะพี่
ครับผม
จริงๆมีผลเยอะไหมการเมืองกับการขายก๋วยเตี๋ยว
อืมไม่หรอกครับผมผมก็ ไม่รู้เรื่องกับเขาหรอกเรื่องนี้ผมก็ทำให้เสร็จๆไป
เออ ตอนนี้ราคาพวกเส้นเยอะไหมคะ
ก็ ของก็แพงนะครับ
อืม
พวกหมูพวกอะไรนี้ก็แพงอยู่
อย่างเส้นนี้ต้องเท่าไหร่คะรับมา
ครับมาก็ กิโลละ หลายหลาย หลายบาทอยู่พี่แต่ละวันแต่ละวันมันขึ้นทุกอย่าง
อ่า อืม
แต่ว่า มันก็พอไปพอมาอยู่หรอก
ค่ะ แต่จริงๆแล้วก็แสดงว่าตัวสสในพื้นที่ก็ไม่ได้มีผลมากเท่าไหร่เนาะต่อการ
ไม่หรอกครับผม
ขายก๋วยเตี๋ยวหรือว่าการไปดูแลอะไรมากมายใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
นโยบายของพรรคการเมืองใหญ่ๆล่ะคะที่จะมาเป็นรัฐบาลนี่มีผลเยอะต่อ ต่อคนค้าขายก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่ครับผม มัน ผมก็ ทำก็ก็แก๊กๆของผมอย่างนี้ผมไม่ค่อยมีผลอะไรหรอก
ค่ะ
อืม
ก็ก็แก๊กแก๊กนี่เขาว่าพวกก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นี่ขายกันได้วันละหลายชามนะเป็นร้อยไหมคะ
อืม ก็แล้วแต่คนนะครับผม
อ่าอย่างพี่ขายได้ประมาณเฉลี่ยวันละกี่ชาม
ผมไม่ค่อยเฉลี่ยหรอกครับผม
อ่ะ
อืมผม
อย่างน้อยสุดได้กี่ชามกี่ถุง
เอาลงตัวเป๊ะๆของผม <laughs> เออ
เออไม่ต้องไม่ต้องเป๊ะ
เป๊ะๆหมดตู้ของผมนี่ก็พอแล้วครับผมเออครับ
อ่าหมดตู้นะ หมดตู้นี่ต้องบะหมี่ประมาณเท่าไหร่คะ
นะ
หมดตู้นี่ใช้บะหมี่ประมาณกี่ก้อนเนี่ยถึงกี่ถุง
ถ้านี่ก็ประมาณสิบสี่โล
สิบสี่โลบะหมี่แล้วพวกหมูแดงอะคะ
สี่โลเหมือนกัน
สี่โลอือหือหมดนี่เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ย
สองโมงครับ
สองโมง
สองโมงเช้าออกบ้าน
แล้วเลิกอะคะ
เลิกก็แล้วแต่เส้นเส้นหมดเมื่อไหร่เข้าเมื่อนั้นไม่เกินบ่ายสอง
ค่ะ อย่างน้อยวันนี้ได้แนวนี้ไปห้าแล้วนะคะ
ครับผม
มาทำข่าวก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวค่ะแน่นอนของโปรด